สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนด้วยนะคะโปรเจกต์ใหม่ของคุณหยางจือนะคะสาวสวยนางเอกสาวสวยของพวกเรานั้นนะคะเรื่องใหม่ก็ยังคงเป็นซีรีส์จีน costume โบราณนะคะเป็นแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์แล้วก็การค้าด้วยค่ะชื่อว่า Jia Ye นะคะยังไม่มีชื่อภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะที่เป็นทางการนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเนาะอยากอ่านนวนิยายต้นฉบับก็ไปค้นหาคำว่า Family Business นะคะแหมชื่อเรื่องที่แปลเป็นภาษาอังกฤษในนิยายนี้ก็รู้สึกว่าจะเอ่อธรรมดาธรรมดานะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาอ่านกันดูนะคะสำหรับเรื่องนี้เจ้าภาพคือไอฉีอี้นะคะแล้วก็จะมี สี่สิบ ตอนเต็มแม็กกันเลยค่ะพระเอกนั้นก็เท่มากๆนะคะก็คือคุณหานตงจินนะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเขาคือเรียกว่าคุณเอวิสนะคะคุณเอวิสอายุ สามสิบสอง ปีนะคะก็กำลังสูสีใกล้เคียงกับคุณหยางจือของพวกเราเลยนะคะแต่ก็แน่นอนว่านะคะรูปร่างหน้าตาของทั้งคู่นั้นอ่อนเยาว์มากๆเลยล่ะค่ะในตอนนี้นะคะก็ประกาศโปรเจกต์นี้เปิดเผยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าทั้งดาราดำหญิงนะคะแล้วก็ดารานำชายนั้นก็เป็นอะไรที่โอ้โหสร้างกระแสขึ้นมามากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าได้รับการ confirm แล้วทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะพอประกาศออกมาก็มีการพูดถึงอย่างดุเดือดเลยในหมู่ของชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยนะคะถ้าพูดถึงความยอดนิยมนะคะการเป็นที่รู้จักเราก็ต้องให้คุณหยางจือของพวกเราใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าสำหรับนะคะคุณหานตงจินเองนะคะเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆพวกเราน่าจะหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณหยางจือนะคะก็จะช่วยผลักดันให้คุณเอวิสนี้ก็ได้โด่งดังขึ้นมาอีกนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าแฟนๆคลับของคุณเอวิสจะโกรธหวานก็ไม่ควรโกรธนะเราต้องยอมรับความจริงนะคะคุณหยางจือของพวกเราตอนนี้ขึ้นสู่จุดสูงสุดอยู่แถวหน้าของวงการบันเทิงจีนไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะตัวดำเนินเรื่องเป็นตัวของนางเอกนะคะเพราะฉะนั้นคุณหยางจือก็จะมีบทบาทเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะก็ในล่าสุดแล้วนะคะก็ทีมงานของเรื่องนี้ก็ set up กันขึ้นมาเรียบร้อยชื่อพระเอกนางเอกขึ้นแล้วชื่อผู้กำกับผู้เขียนบทผู้กำกับศิลป์นะคะแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพสไตล์นะคะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมก็เรียกได้ว่าทีมนี้หนาแน่นปึกเลยค่ะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการฝ่ายผลิตเบื้องหลังกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เป็นคำถามอยู่อันเดียวที่ชาวเน็ตเขาถามกันก็คือว่าพระเอกนะคะคุณหันคุณหานตงจินนั้นจะสามารถมาเล่นนะคะเป็นพระเอกในเรื่องนี้ได้แบบเหมือนกับอีกแล้วมันเกิดประเด็นขึ้นมานะคะประมาณว่าเออเหมาะสมไหมกับคุณหยางจือ ของของเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะคือก็มีแค่คำถามไปประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่านะคะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันก็เป็นองค์ประกอบบอกแล้วเนาะฝ่ายผลิตก็เข้มแข็งนางเอกก็เข้มแข็งขนาดนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีนะคะของคุณเอวิสมากๆเลยค่ะสำหรับผู้กำกับมารู้จักเขากันหน่อยนะคะนั่นก็คือคุณหุยขายตรงนั่นเองค่ะเขานั้นนะคะแหมเป็นผู้กำกับคู่ใจนะคะเรียกได้ว่าเออสะพายมาเขาเรียกว่าไม่ได้เรียกสะพายแล่งใช่ไหมเรียกว่าอะไรดีเคียงคู่เออแบบเคียงบ่าเคียงไหลโอ้ตายแล้วภาษาไทยแอดวาน <laughs> ไม่ใช่สะพายแล่งเขาเรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหลนะคะคุณหุ้ยขายตรงเนี่ยเคียงบ่าเคียงไหลกับคุณอี้เจิ้งนะคะถ้าใครๆไม่รู้จักอี้เจิ้งนี้ไม่ได้นะถ้าไม่รู้จักอี้เจิ้งก็ต้องบอกว่ามรสุมชีวิตรู้จักไหมเขาเป็นผู้จัดเรื่องนั้นแหละเออนั่นแหละนะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้กำกับคู่บุญคู่กันมาเลยนะคะก็เรียกได้ว่ากำกับละครยอดนิยมมาหลายๆเรื่องนะคะเหยียนซีก็ฝีมือของผู้กำกับคนนี้นะคะแล้วก็แบบมีอีกหลายเรื่องอ่ะเออพูดชื่อไปก็ไม่หมดนะคะเรียกได้ว่าเออความสามารถในการกำกับมีความโดดเด่นมากๆค่ะผู้เขียนบทนะคะได้คุณเกาเฉียนมานะคะซึ่งก็เธอเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากในอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนค่ะก็มาเขียนในในเรื่องนี้ด้วยนะคะคือ JiaYe นี่เป็นเรื่องที่แบบที่แบบผู้หญิงเดินเรื่องไงเพราะฉะนั้นได้คุณเกาเฉียนมาก็รับรองได้ว่าน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูเยอะเลยนะคะเธอนั้นเขียนเรื่องอะไรนะที่ได้รางวัล Imperfect Victim นะคะก็เรื่องนั้นก็แข็งแกร่งมากๆแล้วก็ควบคุมจังหวะของโครงบทละครทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ทางด้านของช่างภาพนะคะก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีมีแต่คนที่ได้กล่องอะได้รางวัลมาแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณซุนเจ้าอี้นะคะคุณ ต้าเจียงต้าเหออะไรประมาณเออเอออะไรไม่ใช่ต้าเจียงต้าเหอเป็นชื่อ <laughs> เป็นชื่อเหมือนชื่อเรื่องนะคะก็มีคุณเศร้าเอ่อเศร้าฉางยงนะคะแล้วก็คุณซุนเจ้าอี้เนี่ยแหละค่ะซึ่งก็เป็นผู้ที่ดูแลเนาะเป็นอยู่ในทีมของผู้กำกับสไตลิสต์ของ ของของห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์นะคะทั้งซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองเลยละค่ะก็เรียกได้ว่าโอ้โหนะคะแน่นค่ะแน่นคุณภาพแน่นๆเลยนะคะ <laughs> ทีนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะเราแบบเออถ้าพูดถึงความสามารถของคุณหยางจือก็ไม่ต้องอธิบายเนาะเรื่องนี้ <laughs> คือเธอเล่นได้อยู่แล้วนะคะทุกเรื่องเป็น comfort zone ของคุณหยางจือค่ะแล้วเรื่องที่ทำธุรกิจนะคะก็เธอเพิ่งถ่ายทำเสร็จสิ้นไปก็คู่กับคุณหลี่เซียนเช่นเดียวกันเป็นจีน costume โบราณซึ่งคุณหยางจือนั้นก็จะเป็นแบบว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์นะคะดอกโบตันแบบทั้งขายด้วยแล้วก็เปิดสวนใหญ่ๆด้วยนะคะแล้วก็ได้สามีที่มีอำนาจแล้วก็อิทธิพลโคตรๆนะคะจากเรื่องความงามแห่งชาติค่ะ Four Riches Pony นะคะซึ่งละครเรื่องนี้นะคะก็ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่านิยายแอดวานยังเล่าไม่จบนะเพื่อนๆโอ้โหค่ะผู้แต่งเขาบรรยายตัวละครนะคะยิบย่อยไปหมดเลยนะคะเรื่องราวของ ของนางเอกของพวกเรานี่ก็สิ่งมีชีวิตที่ล้อมรอบนางเอกอยู่นะคะก็ได้รับการพูดถึงแบบอย่างละเอียดละออไปเลยค่ะบางทีก็ต้องเรียกหาเอ๊ะตายแล้วบทพระเอกของพวกเราอยู่ตรงไหนบ้างแต่ว่าบทพระเอกก็จะมาเรื่อยๆนะคะเรื่อยๆ <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นนวนิยายอีกเรื่องหนึ่งที่ก็สนุกดีนะคะแต่ว่าบรรยากาศมันก็คือแบบไปเรื่อยๆนั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะเป็นเรื่องราวของนางเอกเนี่ยครอบครัวของนางนะคะก็มีธุรกิจเนาะซึ่งมันก็เป็นมรดกตกทอดมาเรื่อยๆนะคะมีการทำทำหมึกเนาะฮุยโจนะคะที่ฮุยโจเล่าเรื่องราวการเติบโตของหลี่เจิ้นนางเอกของพวกเรานะคะซึ่งเป็นทายาทผู้หญิงก็ต้องทำงานอย่างหนักต่อเนื่องเลยนะคะในอุตสาหกรรมผลิตหมึกนะคะผลิตหมึกหมึกสมัยโบราณน่ะที่เวลาจะใช้ต้องเอามาฝนฝนฝนนะคะแล้วในที่สุดนะคะก็กลายเป็นนักธุรกิจนะคะที่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องนี้ก็จะมีทั้งภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่งมากๆแล้วก็มีความแปลกใหม่ของเนื้อหาแล้วก็แก่นของเรื่องที่น่าดึงดูดด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วในเรื่องอื่นๆนี้ก็ธุรกิจของฝ่ายหญิงเนาะก็จะเป็นแบบเออผ้าไหมบ้างเป็นผ้าเป็นเสื้อหรือไม่ก็อย่างจะเป็นดอกไม้สวนดอกไม้เหมือนที่คุณหยางจือเพิ่งถ่ายทำมาแล้วก็มาเรื่องนี้ก็มาเป็นเจ้าแม่อุตสาหกรรมของหมึกอีกนะคะแต่ว่ามันเป็นแนวจีนคอสตูมโบราณนะเพื่อนๆเอาละค่ะคุณหยางจือนี้เป็นนางเอกนะคะในรุ่น เก้าสิบ นะคะก็เรียกได้ว่าเธอได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะคะจะใส่คำว่าที่สุดไปด้วยก็ได้นะหวานว่าไม่ผิดอะไรนะคะเธอนั้นนะคะมีทั้งพรสวรรค์แล้วก็หน้าตาดีนะคะทักษะการแสดงก็ดีนะคะและตอนนี้ก็ยังเป็น พรีเซนเตอร์ ambassador ให้กับอีกหลายๆหลายๆหลายๆผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเพื่อนฝูงมากมายในวงการบันเทิงเลยละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่นิสัยดีมากๆเลยนะคะส่วนทางด้านของเคมีต้องเป็นห่วงพวกเขาไหมนะคะอย่างจือกับหานตงจินก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเขาเป็นหญิงสาวสวยกับผู้ชายหล่อนะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องเข้ากันได้แน่นอนค่ะก็น่าจะเป็นเคมีที่น่าดูมีความแข็งแกร่งอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังจะมีเหล่าบรรดาดารานะคะที่จะมาเป็นพระรองแล้วก็นางรองในเรื่องนะคะในอีกหลายๆท่านเลยซึ่งก็รอการเคาะอยู่นะคะตอนนี้ก็มีแต่ข่าวลือทั้งนั้นนะคะก็จะเป็นดาราที่พวกเราคุ้นเคยนะคะแต่ก็จะมีพระรองหนึ่งแล้วก็มีตัวของเอ่อนางรองหนึ่งนะคะซึ่งก็จะเป็นน้องที่แบบได้รับการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนนะคะจากทาง Investor เดี๋ยวจะมาร่วมในเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ว่ารอเขาเคาะก่อนดีกว่าตอนนี้มีแค่ข่าวลือเต็มไปหมดเลยนะคะก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดรุ่นน้องๆเขามีโอกาสดีๆได้เล่นซีรีส์โปรเจกต์ที่มี ทีมผลิตดีๆแล้วก็มีดาราแบบว่าเป็นแม่เหล็กอย่างเนี้ยอย่างเรื่องนี้ก็คุณหยางจื่อเนาะก็สามารถจะทำให้พวกเขานั้นโดดเด่นได้นะคะแล้วก็จะมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆให้พวกเราได้ชมกันมากๆนะคะแล้วก็จะกลายเป็นดาวที่ฉายแสงอีกนะคะก็อย่างนี้แหละก็เหมือนกับคลื่นลูกใหม่ก็มาแล้วก็คลื่นลูกเก่าก็ยังอยู่บ้างแล้วก็บางคลื่นลูกเก่าก็ก็ไปนะคะออกออกไปใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรบ้างนะคะก็เรื่องนี้น่าดูมากเลยนะคะ JiaYe ค่ะ JiaYe เดี๋ยวถ้ามีข่าวข่าวหรือว่ามีการ fitting เสื้อผ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกนะคะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ